กราบสวัสดีนะคะ ผู้มากด้วยบุญบารมีทุกๆท่านวันนี้พบกันนะคะ กับเมเนตรนภาค่ะ แบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะ จากคลิป EP เมื่อวานใช่ไหมคะ ที่เมย์ให้ดูนะคะ ว่าเหรียญตัวอย่างเหรียญนะคะ ตัวอย่างเหรียญเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีสุจิตโต บางท่านยังไม่เข้าใจนะคะ คือ เมื่อวานนี้นะคะเมย์ได้รับเหรียญจากโรงงานนะคะ ส่งมาให้เพื่อที่จะนำไปให้หลวงพ่อชรัตขันติโกท่านเป็นผู้จารด้านหลังให้นะคะ หลังเรียบจานมือนะคะ เพราะว่าหลวงปู่นะคะท่าน อนุญาตนะคะ ให้หลวงพ่อชรัตนะคะ เป็นคนลงลายมือจานให้แทนหลวงปู่สมศรีสุจิตโตนะคะ เนื่องจากว่าหลวงปู่ท่านจานไม่ไหวนะคะ ท่านก็เลย ให้หลวงพ่อชรัตนะคะ จานให้ หลวงพ่อก็เลยเป็นผู้จานหลังเหรียญให้นะคะ เหรียญนะคะจะปลุกเสกวันที่ 18 มกราคมนี้นะคะ 18 มกราคมปีหน้านะคะ 18 มกราคมปีหน้า 2569 นะคะ เป็นพระของขวัญปี 2569 นะคะ หลายคนงงไง หลายคนสงสัยนะคะ บางท่านโทรมาถามนะคะ เมย์ก็เลยมาบอกในคลิปวันนี้นะคะ ว่านะคะจะได้รับพระหลังวันที่ 18 นะคะ ถ้าใครนะคะอยากเดินทางมาร่วม พิธีปลุกเสกเดินทางมาร่วมได้นะคะ ในวันที่ 18 มกราคม 2569 นะคะ ที่วัดป่าศรีสว่างธรรม อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ และขออนุญาตย้อนไปนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่จองนะขอพูดเรื่องจองก่อน ใครที่ยังไม่จองนะคะ สามารถจองได้ เนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมใกล้จะเต็มแล้ว แล้วทุกคนรู้ไหม ว่า คือเมย์ก็เข้าใจโรงงานนะคะ ว่าโรงงานเขาเห็นว่ายอดจองเราน้อย เขาก็เลยไม่กล้าปั๊มเต็ม ตอนแรกจะเป็น 2,000 กว่าเหรียญ สรุปแล้วนะคะ จัดสร้างแค่ 1,964 เหรียญเท่านั้นนะ 1,964 เหรียญเท่านั้นนะคะ มีเขียนไว้อยู่ นะคะ 1,964 เหรียญนะทั้งหมดนะคะ มีเขียนไว้ นะคะ1,962 เหรียญนะ ไม่ถึงสิ 1,962 เหรียญเท่านั้นนะคะ 1,962 เหรียญนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นพิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เมย์ตั้งใจทำออกมามากๆ ไม่ว่าจะเป็นความคมชัดของเหรียญนะคะ แล้วก็ เรื่องยันด้านหลังเป็นยันเรียกเงินนะคะ ยันพญานาคด้วยนะคะ หลวงปู่ท่านบอกว่าถ้าใครได้บูชารุ่นนี้ไปนะคะ จะเกิด โชคเกิดปาฏิหาริย์โดยที่แบบว่าหลวงปู่บอกว่า ใครที่ได้บูชาวัตถุมงคลเหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนาไปจะเกิด เรื่องเงินจะเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ได้เรื่องเงินมาแบบไม่คาดคิดนะคะถ้าบอกแบบนี้จะได้มาแบบฟุกๆจะเกิดปาฏิหาริย์ดังชื่อ ตามหลังเหรียญด้วยนะคะอันนี้คือหลวงปู่ท่านได้บอกไว้ด้วยนะคะเมย์ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะได้ เอารุ่นนี้ไปไว้เพื่อบูชาพุทธคุณหลวงปู่สมศรีหลายคนไม่รู้จักว่าท่านคือใครนะคะหลวงปู่สมศรีนะคะท่านเป็นพระ ที่ อยู่อย่างสมถะเรียบง่ายนะคะใครที่ไปกราบหลวงปู่ลองไปกราบดูนะคะ ท่านไม่ยึด ตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านไม่รับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นและไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้น หลวงปู่นะคะท่านเป็นศิษย์ ของหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะเป็นลูกศิษย์ลำดับที่20ซึ่งมีในหนังสือนะคะลงไว้ด้วยนะคะว่าศิษย์หลวงปู่ทองมามีใครบ้างนะคะและหลวงปู่สมศรีเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมาลำดับที่20ค่ะและ ที่ดำรงธาตุขันธ์อยู่คือหลวงปู่สมศรีนะคะท่าน ยังมีอยู่องค์นี้แหละค่ะคือหลวงปู่สมศรีนะคะที่ท่านเดินธุดงค์ตามหลวงปู่ทองมาถาวโรตามป่าเขาลำเนาไพร ยังมีแค่ท่านนี่แหละนะคะ และ หลายเกจิเลยนะคะก็ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมาท่านยังบอกว่าหลวงปู่สมศรีมีองค์เดียวคือหลวงปู่สมศรีสุจิตโตท่านสำเร็จวิชากินนารี ด้วยตัวเองนะคะ หลาย อาจจะมีหลายรูปนะคะที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมาแต่ หลายท่านเลยนะคะท่านบอกกับลูกศิษย์ทุกคนเวลาเข้าไปกราบว่าหลวงปู่สมศรีท่านเก่งนะเพียงแค่หลวงปู่นะคะท่านไม่ทุกวันนี้ท่านไม่ค่อยพูดนะคะพูดน้อยและที่สำคัญ ท่านไม่ค่อยออกสื่อและไม่ค่อยไปปลุกเสก ตามที่ต่างๆนะคะไม่ค่อยรับกิจนิมนต์ไปปลุกเสกตามที่ต่างๆก็เลยมีคนรู้จักน้อยนะคะไม่ค่อยใครรู้จักหลวงปู่สมศรีนะคะเมย์ก็เลยอยากเป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้บอกเล่ากับทุกคนว่าเรายังมีพระเกจิที่ ท่านกราบไหว้ได้โดยสนิทใจและท่านเก่งมากนะคะโดยที่อยู่ที่วัดป่าศรีสว่างธรรมอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนะคะ วิชากินรีเป็นวิชาที่ ไม่ใช่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมาแล้วจะได้วิชากินรีนี้ทุกคนนะคะอันนี้คือเรื่องจริงและมากเหนือไปกว่านั้นเมย์ก็เพิ่งรู้ตอนที่เมย์เล่าให้ฟังในคลิป EP ที่ผ่านมานะคะเพิ่งรู้ว่ายันด้านหลัง ยันด้านหลังนะคะยันด้านหลังที่อยู่ในหลังเหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนา ที่เมย์เป็นผู้สร้างนี่แหละค่ะเมย์เพิ่งรู้นะคะจากพระอาจารย์นะคะจากหลวงพ่อชรัต รู้วันที่เมย์ส่งรูปแบบให้หลวงพ่อชรัตดูแล้วหลวงพ่อชรัตโทรมาคุยกับเมย์ประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะคะท่านบอกว่ารู้ไหมว่ายันด้านหลังนี้เป็นยันอะไรเมย์ก็เลยบอกหลวงพ่อว่าเมย์ไม่รู้นะคะว่าเป็นยันอะไรรู้แต่ว่าเป็นยันเรียกเงิน เพราะว่าหลวงปู่บอกว่าเป็นยันเรียกเงิน นะคะ หลวงพ่อชลัดท่านก็เลยบอกว่าเป็นยันกินนารีนะคะทุกคนมัน เป็นเรื่องแปลกและเรื่องบังเอิญมากสำหรับเมย์นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหลังเกี่ยวกับองค์พญานาคนะคะเพราะว่า เราก็อยู่ริมแม่น้ำโขงเนาะเราก็เป็นสายมูนับถือองค์พญานาคอยู่แล้วนะคะไปมูที่ไหนเมย์ก็องค์พญานาคนะคะแล้วยันด้านหลังนี้นะคะซึ่งหลวงพ่อชลัดท่านบอกว่าเป็นยันกินนารีนะคะแต่หลวงปู่บอกว่าเป็นยันเรียกเงินนะคะ ยันกินนารี ที่หลวงปู่ท่านสำเร็จวิชาด้วยตัวท่านเองนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะผ่านมาเห็นคลิปเมย์และ จะได้ร่วมทำบุญกับเมย์นั้นเมย์ถึงบอกว่าทุกคนที่ ได้ร่วมทำบุญกับเมย์ เมย์ถึงบอกย้ำเสมอว่ารุ่นนี้เมย์สร้างน้อยมากสร้างน้อยจริงๆเพราะว่า ขนาดเราสร้างน้อยเนี่ยทุนไป 300,000 กว่านะคะทุนไปที่ 300,000 กว่าซึ่งยอดจองเรายังไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำนะคะเมย์ก็เลย 1,962 เหรียญนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้ร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมสร้างพระวิหารไปด้วยกันนะคะตอนแรกว่าจะบูรณะองค์พระสถูปของหลวงปู่ทองมาด้วยแต่ก็ทางวัดก็บอกว่าถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆอันนั้นเมย์ก็ สบายใจขึ้นนิดนึงตอนแรกเมย์ก็หนักอึ้งมากเลยนะคะตอนนี้ยังสามารถร่วมบุญได้นะคะหรือว่าจะไปร่วมบุญที่วัดก็ได้ถ้าใครนะคะไม่สะดวกจองกับเมย์ ไปกราบหลวงปู่สมศรีและไปจองที่วัดได้เลยนะคะวัดก็รับจองนะคะวัดก็เปิดรับจองให้นะคะไปได้เลยนะคะจะร่วมบุญที่ไหนนะคะร่วมได้นะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่ทุกคนผ่านเข้ามาแล้วเห็นคลิปเมย์ในวันนี้นะคะสามารถร่วมบุญด้วยกันนะคะกับเหรียญเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีสุจิตโตค่ะ ก่อนอื่นเลยวันนี้นะคะเมย์ขอมาแบ่งปันบารมีนะคะหลวงปู่มหาศิลาและอีกหลายๆเกจินะคะเพื่อที่จะนำทุนนี่แหละค่ะ ไปจ่ายโรงงานด้วยนะโรงงานแบบ หลังปีใหม่นี้นะคะต้องเคลียร์เมย์ก็เลยจะเอาเหรียญของหลวงปู่ศิลานะคะของหลวงปู่มหาศิลาและอีกหลายๆเกจิที่เมย์มีอยู่นะคะมาระดมทุนนะคะในการเอาไปจ่ายโรงงานนะคะแล้วก็เอามาทำรุ่นเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีสุจิตโตนะคะ ฝากทุกคนนะคะร่วมบุญด้วยกันนะคะเดี๋ยวเมย์จะให้ดูในวัตถุมงคลของหลวงปู่ ศิลานะคะ ฝากด้วยนะคะ เชื่อว่าพระทุกองค์มีเจ้าของนะคะ ไม่วันนี้ ก็พรุ่งนี้นะคะ เจ้าของก็ต้องมาเจอนะคะ เพราะว่าพระท่านก็เลือกเจ้าของเหมือนกันนะคะ เมย์ก็จะเอาลงวนลงวนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ จนกว่าเจ้าของท่านจะมาเจอนะคะ มานะคะ เริ่มจากรายการแรกนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลานะคะ เพื่อนะคะที่จะระดมทุนนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะ เพราะว่าบางรายการนะเมย์เอามาแบบว่าปล่อยให้ในราคาแบบว่าต่ำกว่าทุนที่เอามาอีกนะ จริงๆ <laughs> นะคะ ไม่อยากจะบอกแต่ว่าโอ้โห คือแบบว่าตอนนี้ราคานะ ต่างจากตอนที่เราเอามามากนะคะ บุญจะสำเร็จได้นะคะ ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกัน แต่ว่าองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้นะคะ ทุกคน เนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้จ้า นี่ค่ะขอบ รับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชเลยนะคะ รับประกันตลอดชีพ เป็นเปิดโลกบันดาลทรัพย์นะ เมื่อก่อนโอ้โหมีเอามา 20,000 กว่าบอกตรงนะ เปิดโลกบันดาลทรัพย์นะคะ เปิดโลกบันดาลทรัพย์นะคะ เลข127ค่ะ เลข127เปิดโลกบันดาลทรัพย์ เลข127ด้านหลังนะคะ เป็นยันพระอินทร์กับยันพระพรหมนะคะ ยันพระอินทร์กับยันพระพรหมจะช่วยได้ไวและช่วยได้เร็วนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดโลกบันดาลทรัพย์จะราคาโอนให้ราคานี้เลยนะคะ ราคาโอน 16,000 บาทนะคะ โอน 16,000 บาท ปลายทางนะคะ ปลายทาง 19,000 นะ โอน 16,000 ค่ะ ปลายทาง 19,000 นะคะ ราคาแบบ ต่ำกว่าทุนมาก <laughs> นะ ระดมทุนก่อนตอนนี้นะคะ ต่อจ้ะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เปิดโลกพระธาตุพนมค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ เปิดโลกพระธาตุพนม นี่ค่ะ หลวงปู่ทวดเปิดโลกพระธาตุพนมนะคะ วันที่ 31 นี้นะคะ ก็จะเดินทางนะคะ ไปวัดหลวงปู่สมศรีสุจิตโต ถ้าใครนะคะ ถ้าใครอยากร่วม ไปไหว้หลวงปู่ด้วยกันนะ วันที่ 31 นะคะ ธันวาคมนี้นะคะ เพราะว่า ที่วัดนะคะ จะทำพิธีเปิดภูมินะคะ เปิดภูมิ องค์พญานาคเจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณีที่อยู่ที่วัดป่าศรีสว่างธรรมนะคะ ให้ เลข1482 องค์นี้เลข1482 1482นะคะ1482นะ นะคะ เลข1482ค่ะนะคะ1482นะคะ องค์นี้ราคาพิเศษเลยนะ1482นะคะ ราคาโอนค่ะ ราคาโอน 1,200อ่ะให้โอน 1,200นะ โอน 1,200นะคะ ปลายทาง 1,500โอน 1,200ไปทาง 1,500นะคะ1482เลข1482เอาทุนไว้ก่อนตอนนี้ <laughs> เอาไปให้โรงงานก่อนนะคะ เมย์มาล้มตอนเมย์โดนภาษีนี่แหละนะโดนภาษีย้อนหลังหนักมากนะมาล้มตอนนี้แหละนะคะโอ้ยแม่ขูดเลือดกระปูมากเลย มาต่อมาค่ะ องค์นี้นะคะ องค์นี้ ปิดตา ปิดตารวยไม่ยั้งนะคะ ปิดตารวยไม่ยั้ง เนี่ยค่ะ เนื้อรวมมวลสารก้นครกเมย์ชอบองค์นี้มากเลยรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วเมย์ก็ห้อยเป็น รุ่นนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ ปิดตานะพระปิดตานะคะ รวยไม่ยั้งด้านหน้านะคะ ฝังเม็ดยาเงินหลวงปู่ศิลานะคะ เลข275เลข275จ้ะด้านหลังนะคะ เป็นยัน มหาเศรษฐีนะคะ องค์นี้ราคาโอน 32,000นะคะ โอน 32,000อ่ะมีให้ง่ายๆเลยโอน 30,000โอน 30,000นะคะ โอน 30,000นะโอน 30,000ปลายทางนะคะ 35,000โอน 30,000ค่ะ ปลายทาง 35,000ไม่เอาไว้ตอนนี้จะเอาไว้ตอนไหนบอกเลย หลวงปู่มหาศิลายังไงท่านก็คือหลวงปู่มหาศิลานะคะ คนก็ไม่ว่าจะทำรุ่นไหนออกมาคนก็ เช่าเก็บกันเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าแต่ละคนได้ไปก็เกิดประสบการณ์นะคะมีถึงบอกว่าแต่ละ คนได้ไปก็เกิดประสบการณ์นะศรัทธาบารมีเกิดนะคะ ต่อมาองค์นี้นะคะ องค์นี้ก็เป็นพระปิตานะพระปิตารวยไม่ยั้งเมย์ชอบพระปิตารวยไม่ยั้งดังชื่อมากเลยนะคะ ขอให้เมย์รวยไม่ยั้งตลอดไปนะ โดนภาษีแล้ว แต่ก็ภูมิใจ เมย์ก็คิดว่าที่เราโดนไปก็นะไปซื้อรถถังนะคะ นะภูมิใจอยู่นะนะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องประเทศชาติ <laughs> องค์นี้นะคะเป็นเนื้อดินเผา เนื้อดินเผา วัดท่าสะแบงนะคะ เนื้อดินเผาวัดท่าสะแบง แยกชุดกรรมการนะคะ ก้น นี่ค่ะ ด้านฐานนะ ตรงก้นเนี่ยค่ะ ตะกรุดทองคำนะคะอุดตะกรุดทองคำ เลข385องค์นี้เลข385สวยมากเลข385แยกชุดกรรมการนะเลข385นะคะเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงราคาพิเศษเลยให้ราคานี้เลยนะจ๊ะราคาโอน นะคะ 8,900 นะคะโอน 8,900 นะคะปลายทาง 10,000 โอน 8,900 ปลายทาง 10,000 นะคะ ระดม ต่อมานะคะต่อมาเป็นรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นนี้ของหลวงปู่ศิลานะ ของหลวงปู่ศิลาส่วนมากมีเอาเนื้อแบบเนื้อหลักๆมานะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระผงเศรษฐีเหนือดวงนะคะไหว้ครูปี66ค่ะ ไหว้ครูปี66นะพระผงเศรษฐีเหนือดวง เลข1351 1351ค่ะด้านหลัง องค์นี้นะคะราคาโอน850โอน850ค่ะปลายทาง950นะจ๊ะโอน850ปลายทาง950ที่มีโดนภาษีย้อนหลังเพราะว่าปลายทางนี่แหละแล้วแบบว่าสรรพากรเขาไม่ได้แบบว่าไม่ได้ฟังเรานะว่าทุนเท่าไหร่คือพระเนี่ยทุนสูงกำไรน้อยมากเลยบางทีขายขาดทุนก็มีเมย์ก็บอกเขาแต่เขาก็ไม่ได้ฟังเขาคิดว่าเป็นรายได้อย่างเดียวตีเป็นรายได้อย่างเดียวปวดหัวมากเลย แต่เราก็ต้องจ่ายนะคะแต่เราก็ต้องจ่ายเนาะ เป็นหน้าที่นะคะต่อมานะคะขอแบ่งปันบารมีนะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะวันนี้นะคะมีรอบ EP ก่อนเมย์เอารุ่น111ปีมาให้ดูแล้วใช่ไหมนะคะแต่วันนี้ รุ่น111ปีเมย์ก็เหลืออย่างละไม่เยอะนะแต่ว่าวันนี้จะให้ดูรุ่นบูรณะอุโบสถก่อนนะคะรุ่นบูรณะอุโบสถก่อนนะคะเป็นองค์นี้ก่อนนะเป็นองค์นี้ก่อน นะคะ มานะคะ ปิตานะคะปิตานะ นี่ค่ะรุ่นบูรณะอุโบสถนะคะของหลวงปู่โต๊ะปิตาปลดหนี้นะองค์นี้เป็นเนื้อใบลานนะคะองค์นี้เป็นเนื้อใบลานนะคะ ปิดตาปลดหนี้นะคะรุ่นบูรณะอุโบสถของหลวงปู่โต๊ะนะคะพิธีใหญ่นะคะพิธีใหญ่พิธีปลุกเสกพิธีใหญ่ปลุกเสกที่วัดประดู่ฉิมพลีนะคะและมีมวลสารนะคะเก่านะคะของหลวงปู่อยู่ในรุ่นนี้ด้วยนะคะ รับประกันแท้นะคะเพราะว่ามีบูชามาจากวัดเลยนะนี่ค่ะ ด้านหลัง องค์นี้นะคะปิดตาปลดหนี้นะคะหลวงปู่โตะค่ะรุ่นบูรณะอุโบสถนะคะองค์นี้ราคาโอนนะราคาโอน 1,000 บาทไปทาง 1,200 นะคะโอน 1,000 ไปทาง 1,200 ทำไมไปทางบวกเยอะเพราะว่านี่แหละโดนหักนะที่จ่ายไม่พอเลยโดนภาษีย้อนหลัง <laughs> เยอะมาก นะต่อมาค่ะองค์นี้เป็นเนื้อเกสรนะเนื้อเกสรเดี๋ยวมีให้ดูเป็น เนื้อเลยเนาะเพราะว่า มีรับประกันอยู่แล้วนะคะ นะ องค์นี้นะจ๊ะองค์นี้เนี่ยค่ะ ราคาเท่ากันเลยนะคะราคาเท่ากันเลยโอน 1,000 นะคะมีเนื้อเกสรกับเนื้อใบลานนะคะแต่ละเนื้อนี่ก็เหลือไม่เยอะเหลืออย่างละ3องค์นะเหลืออย่างละ3องค์นะคะหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะหมดแล้วก็คือหมดเลย ต่อมานะคะองค์นี้นะคะ องค์นี้จะเป็นพระปิตา เล็ก ลงมาหน่อยนะ รุ่นบูรณะอุโบสถเหมือนกันนะคะรุ่นบูรณะอุโบสถเช่นกัน เห็นไหมมวลสารเยอะมากนะคะติดมวลสารเยอะมากนี่เลยนะองค์นี้ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพลีนะคะ องค์นี้ก็เนื้อใบลานนะคะเนื้อใบลานนะคะเหลืออย่างละน่าจะเหลืออย่างละ2องค์นะคะองค์นี้ราคาโอนนะคะราคาโอน900ปลายทาง 1,100 โอน900จากปลายทาง 1,100 นะคะ ต่อจ้ะองค์นี้นะคะก็เนื้อเกสรนะคะเนื้อเกสร นี่ค่ะองค์นี้ก็เนื้อเกสรนะคะราคาโอนนะคะ เหมือนกันเลยนะราคาโอนเท่ากันกับองค์เมื่อกี้เลยนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวมีให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะ
ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ หลวงพ่อชลัดท่านจารนั้นนะคะจะอยู่ในรายการลังลุ้นนะคะลังลุ้นนะคะ ลังลุ้นไม่รู้ว่าจะอยู่ใน ลุ้นไหนบ้างนะคะอยู่ในลังลุ้นนะคะแต่ว่าราคาเมย์ให้ราคานี้เลยนะคะราคา219 บาทนะคะ ลุ้นละ219 บาทสามารถจองได้นะคะถ้าเกิดพระออกแล้วไม่ได้ราคานี้นะบอกเลยนะคะรีบๆร่วมบุญด้วยกันนะคะ เห็นไปหมดแล้วทุกรายการนะคะ ฝากทุกคนนะคะร่วมบุญด้วยกันนะคะไม่ว่าจะปิดรายการไหนเมย์รับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชเลยนะคะรับประกันตลอดชีพนะคะ นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่พยายามทำมากๆเลยนะคะที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะคนละ1ไลค์1แชร์นะคะก็ถือว่าเราได้เป็นสะพานบุญร่วมกันไว้เจอกันใหม่ในคลิป EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ